กราบสวัสดีป้อแม่ปี้น้อง FC สหายคนเมือง channel หมดสุโขสุคนนะครับ วันนี้เฮาก็ได้ปาป้อแม่ปี้น้อง FC สหายคนเมือง channel มาเยี่ยมชมวัดทุ่งปงเรียนนะครับ วันนี้เป๋นวันตี้ 14 กันยา 2566 นะครับ แรม 14 ค่ำเดือน 11 หรือว่าเดือน 9 ของตางเหนือนะครับ วันนี้ก็เป๋นวันพระนะครับ ในช่วงเข้าพรรษานะครับ เฮาจะมาอู้ประวัติคร่าวๆ ของวัดทุ่งปงเรียนนะครับ วัดทุ่งปงเรียนนะครับ ตั้งอยู่ตี้ตำบลบ้านเอื้อม อำเภอเมือง จังหวัดลำปางครับ อันนี้เป๋นวัดตี้สองนะครับ เป๋นวัดราชมหานิกายนะครับ สร้างขึ้นโดยก๋านนำของหลวงป้อหมื่นนะครับ หรือว่าครูบาหมื่น พระครูอนุกูลสุภกิจนะครับ อดีตเจ้าคณะตำบลบ้านเอื้อม เขต 2 นะครับ ท่านได้มรณภาพไปเมื่อปี๋ พ.ศ. 2541 นะครับ วัดทุ่งปงเรียนแห่งนี้ก็สร้างขึ้นเมื่อ พ.ศ. 2532 นะครับ โดยมีเจ้าภาพใหญ่ครอบครัวโอสถานุเคราะห์นะครับ เป๋นคนสร้างนะครับ พระวิหารสร้างเสร็จเมื่อปี๋ พ.ศ. 2533 นะครับ ปัจจุบันมีพระจ๋ำวัดอยู่สองต๋นนะครับ โดยมีพระอธิการบุญเรืองนะครับ เป๋นเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันนะครับ อันนี้ก็เป๋นศาลาประชาคมของหมู่บ้านนะครับ ตี้เปิ้นมาประชุมกั๋นนะครับ ช่วงประจ๋ำเดือนนะครับ อันนี้ก็เป๋นอุโบสถหลังเล็กนะครับ มีวิหารหนึ่งหลัง อุโบสถหนึ่งหลังนะครับ อันนี้จะเป๋นโรงระฆัง โรงก๋องนะครับ และก็มีกุฏิอยู่สองหลังนะครับ อันนี้จะเป๋นกุฏิของพระลูกวัดอยู่นะครับ หลังนี้ก็สร้างเมื่อสมัยผู้ใหญ่สามารถ วิเศษนะครับ สร้างเมื่อปี๋ 2550 นะครับ เฮาชมบรรยากาศรอบๆ นะครับ วัดนี้ก็พื้นที่ประมาณ 5 ไร่นะครับ พื้นที่ <coughs> อันนี้ก็เป๋นครอบครัวโอสถานุเคราะห์เป๋นคนสร้างเหมือนกั๋นนะครับ เสร็จเมื่อ พ.ศ. 2532 นะครับ อันนี้ถัดไปก็เป๋นกุฏิของท่านเจ้าอาวาสนะครับ พระอธิการบุญเรืองนะครับ เอฟซีท่านไหนตี้อยากจะมาทำบุญตี้วัดทุ่งปงเรียนนะครับ ก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ เสิร์ชใน GPS พิมพ์คำว่าวัดทุ่งปงเรียน ตำบลบ้านเอื้อม อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง ก็จะขึ้นเลยนะครับ ห่างจากตั๋วเมืองลำปางมาเส้นหมายเลข 1157 นะครับ ลำปางเมืองปานนะครับ ประมาณ 25 กิโลนะครับ เฮาก็จะเจอวัดเนี่ยครับ อันนี้ก็เป๋นศาลาอีกหลังนึ่งครับ ตี้ว่าไว้ทำวันพระวันหยังครับ ตี้มีกิจกรรมทางพระพุทธศาสนามาทำตรงนี้นะครับ วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีก่อนนะครับ ป้อแม่ปี้น้อง FC กู้คู่กู้คน ก็ช่วยกดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ